กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกมรถแข่ง Rally Fury นะครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับ โอ้ย โอ้สตาร์ทไม่ดีนะครับ โดนแซงไปแล้วสองคัน เอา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  คันนี้ต้องมาเบียดแน่ๆเลยคันนี้ต้องมาเบียดแน่ๆเลย เอ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ทำไมตัดไม่ได้อีก เออเอาเอาชนไป เบียดกันไป เบียดกันไป มันจะพากเยอะไม่ได้นะครับ โอ้ยหลุดหลุดหลุดโอ้ย มันเบียดเราอีก เหินไปเหินไป ไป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  เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยหลุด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  ที่สองแล้วที่สองแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเฉียวตูดไปนิดเดียว ทันไหมที่หนึ่งเนี่ย โอ้ยหลุดครับหลุดหลุดหลุดโอ้โห บานออกไปนะครับ ข้างหลังก็จี้ตูดมาแล้วครับ ทันไหมที่หนึ่ง ที่หนึ่งไม่น่าทันครับ แต่ที่สองน่าจะได้อยู่ โอ้ได้แค่ที่สองนะครับ โอเคนะครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ